เจ็ดตัวละครที่ผู้เล่นใหม่ควรเล่นมากที่สุด
อ่ะโอเคนะครับ ตัวที่หนึ่งนะ ที่คุณควรเล่นเลยนะครับ ก็คือเอมม่านะครับ คือคนสวนนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดเป็นอาชีพดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราอธิบายกันก่อนนะครับ เอมม่าจะมีความสามารถในการพังเก้าอี้นะครับ cooldown เนี่ยจะสองวินะครับ ก็คือมันจะซ่อมเก้าอี้ประมาณหนึ่งวิถึงสองวินะ ซึ่งถามผมว่ามันคุ้มขนาดไหน มันก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นความสามารถพิทักษ์หรือผมจะยกย่องให้เป็นความสามารถเรียกโล่นั่นเองนะครับ โล่นี้จากการหนึ่งฮิตเต็มๆนะครับหนึ่งฮิตนะครับย้ำว่าหนึ่งฮิต ในช่วงต้นเกมนะครับ ทางด้านของเอมม่าจะได้รับโล่นะครับ ก็คือโล่สีขาวๆนะ คน คนสวนเออนะครับ คนสวนถ้าเคยเห็นโล่อันนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นการกันตายที่ดีมากๆ อ่านความสามารถต่อไป นึกย้อนนะครับ ความสามารถเดียวกันเนาะ ก็จะเป็นหลังจากที่เสียโล่ไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ cooldown จะยี่สิบวินะครับ ทุกคน หลังจากยี่สิบวิเสร็จให้เรายืนนิ่งสองวินะครับ เราจะได้โล่มา โล่ของเราเนี่ย ครั้งแรกจะเรียกหกวินะครับ ก็คือโล่เราจะอยู่หกวินะครับ ถ้าเทียบกับครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆอ่ะ ที่โล่ประมาณห้าสิบวิกับหกวินะครับ ซึ่งมันเอามารับได้ไหมได้นะครับ แต่ มันอาจจะไม่ได้ดีหรือมีประสิทธิภาพมาก ขนาดนั้นนะครับ อ่ะโอเค ตัวต่อไป เอ้ยไม่ใช่ เป็นความสามารถที่ว่าเราสามารถที่จะนั่งเก้าอี้นานขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และใส่ perk เอ่อ นั่งช้าอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ เราจะนั่งช้าลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ให้เราเนี่ยเอา เอ่อ หกสิบ เนี่ย ไปหากับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะครับ มันจะได้ประมาณนั้น ซึ่งมันได้นาทีกว่าๆเครื่องจะไหลได้ หนึ่งถึงสอง เลยนะ หนึ่งถึงสอง นี้ไม่ดีสามเลยนะ ซึ่งมันนานต่อไปเอมม่าจะมีความสามารถผู้มีประสบการณ์นะครับ เอมม่าถ้าโดนตี เอมม่าจะมีความสามารถวิ่งเร็วหลังจากโดนตีอ่ะ สามารถที่ว่าถ้าโดนตีปุ๊บ เราจะมีนานกว่าคนอื่นนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ก็ผมจะให้คะแนนของเอมม่าเนี่ยอยู่ที่ห้าดาว สำหรับความคิดผมมันอาจจะไม่ได้เก่ง แต่มันคือตัวแจกฟรีที่เล่นได้ในแรงค์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาถามทางด้านของคุณเลนกันก่อนนะครับ
ตัวนี้ เป็นตัวที่แนะนำให้เล่นในช่วงแรกๆ เพราะว่าพอโดน โดนเจอฮันช่วงต้นเกมก็อาจจะเป็นตัวจุกที่ดีเลยในช่วงต้นเกม เพราะว่ามีโล่ช่วยป้องกัน เพื่อไม่ให้โดนบาดแผล ยังมีความสามารถช่วยเพื่อนในการ พังเก้าอี้ เพื่อยื้อเวลาเพื่อนให้ดิ้นหลุดเร็วขึ้นว่าง่ายๆเป็นตัวที่ ใช้ จุกค่อนข้างดีอยู่ เพราะว่าเราสามารถใช้โล่ในการเปลี่ยนที่จุกได้ง่ายขึ้น ในความน่าเล่นผม อยู่ในระดับ ห้าถึงหก แล้วกันครับ
เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยครับ Let's go อันดับที่สองกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่สองนี่เดี๋ยวผมจะยกให้เป็นทนายเนาะ โอเคนะครับ ทนายมีแผนที่ติดตัวนะครับ แผนที่ติดตัวคืออะไร ทนายเป็นตัวที่ สามารถบอกได้ว่าฮันคือตัวอะไรในต้นเกม เพียงไม่กี่ตัวในเกมนะครับ ซึ่งน้อยมากๆนะ อ่ะโอเคแล้วมาดูความสามารถที่สองของเขากันดีกว่านะครับ ไอ้บันทึกประเด็นสำคัญนะครับ เขาสามารถเก็บ stack ในการทำสิ่งต่างๆได้เป็นสูงสุด แล้วความสามารถพวกนี้ได้มาจากไหนล่ะ ความสามารถพวกนี้จากการที่ หนึ่ง ความสามารถการปั่นไฟ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้จากการที่เขาปั่นไฟนะทุกความคืบหน้าของเครื่อง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะสูงสุดคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับ ทุกครั้งที่เดิน สิบแปด เมตร จะได้ความเร็ว ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ย้ำว่าต้องไม่ซ้ำที่เดิมนะครับ แล้วทุกครั้งที่ข้ามสิ่งต่างๆที่ยังไม่ได้ข้ามนะ จะเพิ่ม stack ให้ หนึ่งจุดห้า สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า perk เนี่ยจะไม่มีความข้ามเร็วนะ คือข้ามปุ๊บแล้วมันจะวิ่งเร็วแทนนะครับ แต่ทนายจะข้ามเร็วขึ้นคือจังหวะข้ามนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตรงนี้มันโกงมากๆ ซึ่งมันก็ค่อนข้างดีสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ที่เล่นแบบเอ้ยไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดีปั่นไฟก็ได้ พอจุกนิดหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นใจแข็งดังหินนะครับ ทนายจะเป็นตัวเดียวในเกมที่ไม่มี Terror Shock แต่คุณบอกเฮ้ย Terror Shock คืออะไร
Terror Shock จะเป็นการโดนบาดแผลเกินขีดจำกัด นั่นก็คือ สมมติว่าเราข้ามหน้าต่างแล้วเราโดนตีพอดี เราจะโดนบาดแผลสองครั้งก็คือล้มเลย
โอเค ประมาณนั้นนะ ก็โอเคนะครับ ต่อไปความสามารถของทนายก็จะมีชื่อว่าประสบการณ์นะครับ มันก็ไม่ต่างจากเอมม่าเลยนะครับ ก็คือถ้าโดนตีจะมีความสามารถในการวิ่งเร็วอะเมื่อโดนตีนะครับ นานกว่าคนอื่น สอง วินาทีนะครับ ซึ่งมันก็ใช้วิ่งฉีกได้ดีเหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็โอเคประมาณนั้นนะครับ
ทางด้านของ
ทนายเนี่ยผมให้อยู่ประมาณห้า
เดี๋ยวเราไปดู
นะ ผมรู้สึกว่าทนายเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวที่มองฮันแล้วก็หนีฮันได้ดีนะครับ บวกกับปั่นเร็ว ปั่นเร็วมากนะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่ตัวปั่นไฟส่วนใหญ่จะเป็นตัวปั่นไฟประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ เนาะ แล้วเป็นตัวที่มองแมปได้นะครับ ว่า เอ้ย ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยหาเครื่องไม่ค่อยเจอเนี่ย ผมแนะนำทนายเลยนะครับ ผู้เล่นใหม่นี่เหมาะกับทนายที่สุดละ เดี๋ยวคุณเล่น เอ่อ ให้คะแนนหน่อยครับ บวกกับความสามารถ
ผมให้คะแนนประมาณเจ็ด ถึง เจ็ดถึงแปด เนาะ มันเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆเลยในการที่แบบว่าเออเริ่มเล่นใหม่ ยังไม่อยากเจอฮันไม่ยังจุ๊ไม่เป็นอะไรอย่างนี้ ก็คือเราสามารถมองแผนที่แล้วก็ดู ตำแหน่งของ hunter ได้นะคะแล้วก็หาเครื่องได้ง่ายขึ้น แน่นอนว่าเราจะเวลาดูแผนที่เราก็จะวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ปั่นไฟเร็วขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มันเป็นตัวที่หลบซ่อนฮันได้ค่อนข้างดี แต่ขอแซวนิดนึงแซวคนไทยเล่นทนายทีไรเจอคนแรกนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
ขออภัยอะ ขออภัยอะคัด โอเคนะครับ ตัวอันดับที่สามครับ ผมจะยกให้เป็น Lucky Guy แล้วกันนะครับ เดี๋ยวโอเคนะครับ Lucky Guy เนี่ยจะมีความสามารถคือพัสดุนำโชค ก็สามารถที่จะกดโดยไม่ต้องไปรอเปิดกล่องนะครับ ประมาณนั้นซึ่งมันก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ สามารถต่อไปเลย let's go โอเคนะครับ ความสามารถที่สองนะครับ ก็จะมีชื่อว่าชายผู้มีโชคนะครับ ก็คือเขาจะสามารถ พกไอเทมได้สองอัน แล้วก็มีความสามารถในการเปิดกล่องเร็วนั่นเอง ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ต้องอ่านเยอะนะ โอเค ไปกันต่อเร็วๆเลยฮะ และ Lucky Guy ก็จะมีความสามารถคือ โดนตีหรือสามารถในการ วิ่งเร็วกว่าปกตินานสองวิ ก็คือนะครับ ก็คือเหมือนทนายกับเอมม่านั่นเองนะครับทุกคนครับเรามา หาความคิดเห็นกันนะครับ ว่าน่าเล่นกี่นะครับสำหรับเออ Lucky Guy ผมให้ประมาณห้านะ ผมรู้สึกว่ามันก็อยู่ในระดับทนายคนสวนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมว่าแต่ว่าข้อเสียมันก็มีเยอะนะครับ เดี๋ยวคุณเล่นแสดงความคิดเห็นเลยฮะ
ก็ในส่วนของผมความน่าเล่นจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นะคะ เพราะว่า พอต้นเกมเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ตัวลัคกี้กายค่อนข้างที่จะตัวเปล่า แล้วก็ต้องเดินตามหากล่องเนาะ ซึ่งมันเสียเวลานะครับ เสียเวลาเดินตามหากล่องแล้วก็เสียเวลาในการเปิดกล่อง ซึ่งเปิดกล่องค่อนข้างนาน ถ้าเกิดเราเดินเจอตัวต้นเกม ก็เราก็จะจุ๊บตัวเปล่าก็คือไม่มีอะไรเลย
อืมก็
ก็ ถึงจะเป็นตัวที่เก็บไอเทมได้สองชิ้น แต่ในกรณีที่ตัวอื่นที่สามารถสับเปลี่ยนไอเทมได้เขาก็จะมีเทคนิคการถือ ไอ ถือไอเทมสองชิ้นพร้อมกันได้เหมือนกันก็คือกดสลับไอเทมไปเรื่อยๆเพื่อนำไอเทมชิ้นนั้นตามติดตัวไปเรื่อยๆนั่นเอง
อื ม โอเคนะครับ อันดับที่สี่นะครับ ผมก็จะยกให้เป็นลูก้าบอลนะครับ ตัวปั่นไฟที่เป็นเบต้าตลอดกาลนั่นเองนะครับ คือนักโทษสามารถเชื่อมเครื่องนะครับ ก็คือ อ่ะคลิปประกอบหน่อยครับไปรุ่น อ่ะประมาณ ก็สามารถของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับ คือไม่ควรจะส่งเปอร์เซ็นต์ให้กับ เอ่อเครื่องนะครับ จะเล่นลูก้านะเออควรบอกเพื่อนนะครับ คือไม่ควรส่งเปอร์เซ็นต์ของเอ่อเครื่องลูก้านะครับ มันจะมีให้ส่งเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ เราไม่ควรจะส่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า มันจะทำให้เครื่องช้ามากๆนะครับ กว่าจะปั่นเสร็จหนึ่งเครื่องเนี่ย คือ เพื่อนเนี่ยตายไปสามแล้วนะ เอาจริง มันนานมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปส่งเปอร์เซ็นต์ ให้เราเชื่อมแล้วก็ปั่นธรรมดานะครับ มันจะได้ stack ปั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับทุกคน เอางั้นเราไปดูความสามารถต่อไปกันเลย let's go โอเค ความสามารถต่อไปตัวนำไฟฟ้า ก็จะเป็นความสามารถที่ เราสามารถเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้กับตัวเราได้นะครับ คือเราสามารถ เอ่อ กดช็อตได้นะครับ อ่ะ ขึ้นรูป ตัวนี้ขึ้นรูปเยอะจังวะ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ในการชาร์จพลังก็คือ เจ็ดจุดเจ็ด วินาทีนะครับ เวลาชาร์จพลังก็ครับ cooldown สี่สิบห้า วินะ cooldown ก็คือ เอ่อ ตัวช็อต เอ่อ อันที่ผมขึ้นรูปไปเมื่อกี้นะครับ เวลาชาร์จก็คือตัวชาร์จให้พลังงานมันเต็มนั่นเอง เวลาชาร์จที่พลังงานในเขตที่จะปล่อยก็คือเขตเนี่ยก็คือเขตที่เราปั่นไฟนะครับ เราปั่นติ้ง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 เนี่ย มันจะมีเขต เอ่อ ม่วงๆขึ้นมานะครับ เอ๊ะ ม่วงๆเปล่าวะ คุณเลน ม่วงๆอะไรนะครับ โอเคนะครับ มันก็ถ้า hunter อยู่นานแล้วไม่พังฟิลเรานะครับ จะโดนช็อตอัตโนมัตินะครับ สามารถช่วยเพื่อนจากการโดนลูกโป่งได้ด้วยนะครับ ความสามารถของเขาก็คือความสามารถที่ผมขึ้นไปก่อน คือเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ อ่ะ อันนี้เนี่ยเนี่ย ก็สามารถเอาเพื่อนลงจากโป่งได้เหมือนกัน
จะทำให้อ่าดิ้นหลุดได้โดยอัตโนมัติโดย Hunter จะเสีย เสียจังหวะในการ อุ้มไปรอบแรก ซึ่งมันจะทำให้
อืม
Survival หรือผู้รอดชีวิตดิ้นหลุดเร็วขึ้น เพราะว่าเกจจะสังเกตจากตรงปุ่มตรงกลางเลยที่ว่าเราจะดิ้นหลุดได้เร็วขึ้น นั่นเองครับ
อืม อ๋อ ก็คือจะไม่มีการ reset ทั้งสิ้นนี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถต่อไปของเขากันเลยนะครับ ความสามารถโฟกัสเกินไปนะครับ ก็คือความสามารถที่เร็วในการถอดรหัสของตัวเองเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถอดรหัสเครื่องเข้ารหัสในเส้นทางพิเศษก็คือ เป็นเครื่องเชื่อมนั่นแหละนะครับ ความเร็วในการถอดรหัสจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเชื่อมเครื่องนะครับ เมื่อ เมื่อเปรียบเทียบไม่สำเร็จนะครับ จะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักโทษจะได้ยินเสียงหัวใจเต้นลงนะครับ ก็คือระยะที่ตัวอื่นเนี่ยได้ยินเสียงหัวใจก็คือสีชมพูอะนะครับ เสียงมันจะตึกตึกตึกอะ มันจะน้อยกว่าตัวอื่น อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาให้คะแนนความน่าเล่นของลูก้าบาร์กันนะครับ คือตัวเบต้าในการปั่นไฟอยู่หนึ่งตัวเหมือนกัน ผมให้อยู่ที่ เจ็ด คะแนนนะครับ ผมมองว่าเป็นตัวที่ช่วยเพื่อนได้ ปั่นไฟได้ จุกได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวทางด้านของคุณเลนให้คะแนนกันก่อนเลย โอเค ไป
ให้อยู่ที่ แปดแล้วกัน
อ่าโอเคครับ อันนี้
เพราะว่าข้อดีของลูก้าเนี่ย จะเป็นตัวที่ปั่นไฟได้เร็วมาก ซึ่งเอ่อถ้ายิ่งเชื่อมเครื่องเนี่ยจะยิ่งปั่นไฟได้เร็วมาก จะทำลายสถิติการปั่นไฟถ้าหาก อ่าไม่ได้โดนเจอตัวคนแรกนะครับ แล้วก็ จะมีไฟฟ้าช็อตนะครับที่จะสามารถช่วยเพื่อนได้ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ในการไฟฟ้าช็อต คือระยะมันค่อนข้างที่จะสั้น ถ้าไม่ช็อตใกล้ๆก็อาจจะ วืดเลย หรือเวลาช็อตเคลื่อน ดิ้นลงมาแล้ว มันจะ hunter จะ เกิดการ stun แค่ประมาณหนึ่งวิ แล้วก็สามารถตีเซอร์ล้มต่อได้เลย ก็ถ้าไม่มีใครมารับแผลตอนเพื่อน phase สุดท้ายแล้วก็อาจจะทำให้เพื่อนบินได้เลย แล้วจะเป็นตัวเราเองที่จะเสี่ยงจะโดนไล่เป็นรายต่อไป
อืม
เพราะฮันส่วนใหญ่เขาจะไล่ตัวปั่นไฟก่อนเป็นอันดับแรกๆอยู่แล้ว
อ๋อ ประมาณนี้นะครับ
อ่า
อ่ะ โอเค นะครับ เดี๋ยวต่อไปเลย let's go โอเค อันดับต่อไปนะครับ เอมิลี่ นะครับ ก็คือหมอนั่นเองของ เอมิลี่ นะครับ ถ้ามีวิชาแพทย์ ก็คือจะได้เข็มฉีดยาต้นเกม และจะคือจะไม่มีวันพังเอาง่ายๆนะครับ คือฉีดเท่าไรก็ได้เนี่ยครับผมอ่ะ เข็มฉีดยาติดตัว เข็มฉีดยาไม่มีวันพังประมาณนี้นะครับ ก็สามารถแลกเนาะ ก็สามารถต่อไปวิชาแพทย์ขั้นสูง สามารถที่จะการรักษาเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนในทีม
ก็คือยิ่งมีหมอเท่าไรจะฮิวช้าเท่านั้นนะ จะใช้เข็มฉีดยาน้อยกว่าตัวอื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ คือความสามารถนั่นเองนะครับ อ่อนไหวนะครับ เมื่อได้รับความเสียหายน้อยกว่าค่าโจมตีปกติ จะเพิ่มความเร็ว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง น้อยกว่า
คือความสามารถนี้ อ่า มันจะทำให้ เอมิลี่ได้ รับความเสียหายน้อยลงเนาะ
อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็ผู้มีประสบการณ์ผมก็ได้ยกตัวอย่างไปในตัวละครอื่นแล้วนะครับ มันก็เหมือนกันเนาะ หมอนั่นเองนะครับ ความน่าเล่นของผมนี่ผมให้ห้าเลยนะครับ ผมมองว่ามันอาจจะ เก่ง ถ้าแก้โจเซฟนี่ผมให้สิบเลยนะ คือโกงมากมากนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังทางด้านของคีย์ของคุณเล่นกัน โอเคนะครับ
ผมนะ มันเป็น ตัวละคร tier S ได้เลย
อืม
ซึ่ง rank สูงๆเขาจะใช้เล่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ อ่า ค่อนข้างที่จะ อ่า ถ้าคนเล่นเป็นจุกเก่งจริงๆนี่ได้เรื่อยๆเลยนะคะ ก็คือฮิวไปด้วยจุกไปด้วยอ่า
อืม โอเคโอเค
มันก็คือเป็นตัวเลือกที่สำหรับการไต่แรงเนาะ
โอ้ ดี อันนี้คือดีเลยใช่ไหมครับ
ก็ เหมาะเหมาะเลยแหละ
อืม
ส่วนใหญ่ perk จุกไปกันนะคะ เล่นหมอเนี่ย
อ๋อ โอเค
เพื่อจะทิ้งระยะห่างในการเล่น
อ๋อ โอเคเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ
เล่นพื้นที่โซนไหม
โอเคนะครับ อันนี้คุณเลนให้อยู่กี่คะแนนครับ
ก็ให้ประมาณอ่ะแปดเลยแล้วกัน
โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลย let's go โอเคนะครับ ความสามารถของ นักบวชหญิงนะครับ นะครับ ก็ความสามารถที่หนึ่งนะครับ กุญแจศักดิ์สิทธิ์ จะมีความสามารถในการทะลุ สิ่งของได้นะครับ ผมก็คือทะลุกำแพงได้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานนะครับ ขึ้นภาพนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะสามารถเข้าไปได้ ถ้า hunter เข้าไป hunter จะติด stun กี่วิครับ คุณเลน
ประประมาณหนึ่งถึงสองวิไม่นานมากเพราะว่ากลับมาเคลื่อนไหวได้เร็วแล้วก็
โอเค
จะทำให้ค่อนข้างหนียากนิดนึง
โอเคนะครับ ต่อไปเป็น Portal ยาวพิเศษนะครับ อันนี้คือความสามารถอะไรครับ เดี๋ยวคุณเลนอธิบายครึ่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครึ่งหนึ่ง
โอเคความสามารถนี้มันจะ อ่าสามารถเรียกเพื่อนสามารถ อ่าต้องอธิบายก่อนเลยว่า เรียกเพื่อนแบบสุ่มได้ถ้าเรากดค้าง กับเรียกเพื่อนแบบ เลือกคนได้ถ้าเรากดหนึ่งครั้งแล้วก็หันไปคนที่อ่าต้องการจะเรียกนะครับ
อ่ะเดี๋ยวทีมเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพฮะ
ซึ่งเราสามารถดู
เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพนะ
เงาได้ว่าใครโดนไล่หรือไม่โดนไล่ได้ด้วยนะครับ
อ๋อ นะครับ ก็จะเป็นความสามารถที่ว่าบอบบางนะครับ ร่างกายไม่แข็งแรง และหมดพลังงาน ความเร็วในการตอบสนองต่อหน้าต่างนะครับ ช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเทียบกับ นาอีฟก็คือเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะต่างกันนะครับ ต่อไปความสามารถร่างทรงนะครับ ไม่ชำนาญเครื่องเทคโนโลยีต่างๆเลยนี่ครับ เข้าเครื่องรหัสช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็จะมีความสามารถคือเมื่อเปรียบเทียบรหัสจะขึ้นมาแค่อันนิดนึงนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างยากเลยในการกดนะครับ ผมก็ประมาณนั้นเนาะ ความสามารถต่อไปเนี่ยคือจะฮิวลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เวลารักษาแก่นักบวชจะอยู่จะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือฮิวเพื่อนลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ คนอื่นมาฮิวตัวเองเนี่ย จะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับนักบวชหญิง เดี๋ยวเรามาให้คะแนนก็คือความเก่งนั่นแหละเขาคิดผมอยู่ให้ที่ เจ็ด ผมมองว่าจุกฮันได้ คือเมื่อเปิด portal ปุ๊บ ถ้า hunter วิ่งเข้า portal เราเมื่อไหร่นะครับ hunter จะ stun แต่ถ้า hunter ตีประตูเรานะ hunter ก็จะเสียเวลาในการตี เราสามารถจุกได้อีกนะครับ ขอความคิดเห็นจากคุณเลนละกันนะครับ โอเค
ถ้าพูดถึง ความประทับใจแรกก็คือผมให้ อ่าประมาณหกหกถึงเจ็ดแล้วกันนะ มันสามารถ ช่วยเพื่อนจากห้องวีได้ง่ายกว่าตัวอื่นเลย
อ่า โอเคนะครับก็คือ
ก็คือการ
ห้องใต้ดินนั่นเองนะครับผมอ่า
กด portal ลงไปตั้งห้องใต้ดินเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพฮะ หาทีมงานยากอีกแล้ว อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะนะครับ
ก็จะเห็นได้ตามที่ทีมงานขึ้นภาพมาก็คือการลงไปในห้องวี
อ่ะประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็การขึ้นมาก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าต้องยืนค้างหน่อยนะกว่าจะขึ้นมา
อ่ะประมาณนั้น
บางทีก็อาจจะโดนฮันตีไปแล้วก็ได้
ก็ประมาณนั้น คือคิดว่าข้อเสียในการช่วยห้องวีนี่เป็นยังไงบ้างครับ
เข้าง่ายออกยากว่าง่าย
อ่าโอเคประมาณประมาณนั้นอ่ะโอเคนะครับคุณเล่นความสามารถของเอ่อไอเทมของเขาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวอธิบายหน่อยนะ
แค่นี้เลย น้ำหอมเริ่มเกมมาจะมีไอเทมน้ำหอมอยู่สามชิ้นนะครับซึ่งสามชิ้นเนี้ยเราจะสามารถกดแล้วมันจะขึ้นออร่าสีชมพูและสามารถเหมือนเราย้อนเวลากลับมาที่เดิมได้นั่นเองครับคือถ้าอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราโดนตีหนึ่งอ่ะกดน้ำหอมแล้วก็โดนตีหนึ่งฮิตแล้วพอกดอีกครั้งปุ๊บมันจะเป็นการย้อนกลับมาย้อนเวลากลับมาและเราก็จะไม่บาดเจ็บ
อืมโอเคครับอ่าต่อไปนะเราจะมาอธิบายความสามารถเอ่อหน้ามืดกันนะครับผมความคืบหน้าในการเปรียบเทียบจะลดลงสามเท่าเมื่อเปรียบเทียบกับผู้รอดชีวิตปกติก็ก็คือเมื่อเปรียบเทียบได้ขั้นสีทองนะครับปกติมันจะขึ้นใช่ไหมครับแต่หน้าเป็นน้ำหอมมันจะไม่ขึ้นนะครับก็เท่ากับว่าเปรียบเทียบเหมือนสีขาวนั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นเนาะอ่ะต่อไปความสามารถน้ำหอมจะปั่นช้าลง
นั่น
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต่างจากนายอีฟเลยนะครับขอทานรับจ้างนะครับผมอ่ะโอเคเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าหนึ่งร้อยไลค์คลิปต่อไปจะมี gameplay ทั้งเจ็ดตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอีกครั้งนะครับเดี๋ยวคุณเลนเชิญพูดได้เลยครับเดี๋ยวคุณเลนคุณเลนคุณ
ก็ขอฝากช่อง TikTok ได้ด้วยนะ
อ่าโอเคครับคุณเลนมีคุณเลนมีอะไรส่งท้ายไหมครับ
อะ ก็ได้เป็นแขกรับเชิญก็เป็นเกียรติมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้ฝากช่องด้วยช่องผมจะเป็นอยู่ใน TikTok นะครับก็จะมีสองช่องเป็นช่องวาดรูปที่ลงคอสเพลย์ไปด้วยแล้วก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องเกม
โอเค
แต่ผมแนะนำช่องเกมดีกว่าถ้าทุกคนจะตามเรื่องเกมกันนะคะ
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับอย่าลืมพวก